สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราทุกคน เพราะประชาธิปไตยไม่ได้อยู่แค่ในวันเลือกตั้งเท่านั้น แต่คือการที่ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ และมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของสังคมอย่างเท่าเทียมนะครับ ประชาธิปไตยหมายถึงการปกครองที่อำนาจเป็นของประชาชน ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นเพศ อายุ หรือฐานะ แต่การใช้สิทธิ์ต้องมาพร้อมกับหน้าที่ เช่น การเคารพกฎหมาย การเคารพความคิดเห็นของคนอื่น และการใช้เสรีภาพอย่างรับผิดชอบ เพราะประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในกฎหมาย แต่อยู่ในพฤติกรรมของประชาชนทุกคน การส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างสร้างสรรค์เริ่มได้จากตัวเรา เช่น การแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ การรับฟังผู้อื่นด้วยเหตุผล การร่วมกิจกรรมชุมชนหรือสาธารณประโยชน์ และการใช้สื่อออนไลน์อย่างมีสติ ไม่สร้างความเกลียดชัง การกระทำเล็กๆเหล่านี้ คือการมีส่วนร่วมที่ช่วยให้ ประชาธิปไตยแข็งแรงและยั่งยืนครับ สุดท้ายนี้ประชาธิปไตยจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อทุกคนเข้าใจสิทธิของตน เคารพสิทธิของผู้อื่น และร่วมกันพัฒนาสังคมอย่างสันติ มาครับผม มาร่วมกันสร้างประชาธิปไตยอย่างสร้างสรรค์ เริ่มต้นจากตัวเราเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศครับ